ใช่ มันคืออะโวคาโด น่ารักจังเลยอะโวคาโดอ่ะ
ไหวนะ โอคาโดอ่ะ
ใช่ มันคืออะโวคาโด น่ารักจังเลย ปาเราจะไปกันได้ยังโซละ ไปกันได้ยังคะ
เห็นที่ป่า
ไหน
ที่ป่าเหรอ
ใช่
ที่ป่าเหรอ
ใช่แล้ว
ป่าเหรอ
โอ้ดอกไม้สวยจังเลย
ลงมาสาย
ดอกไม้สวย โอ้ยมี มีอะไรอ่ะ น่ากลัวจัง ไทเกอร์ โอ้ ว้าว
มีไหมว่าอาจารย์อยู่ไหม
สิงโต สิงโตพ่นไฟอ่ะ มีม้าลายด้วย
อยู่นี่
อยู่นี่เหรอ
จะไปที่ก่อนให้มันขึ้น
อยากดูไหม น่ารักไหม มีโซน beauty beauty zone ชั้นสี่นะคะ ค่ะ ส่วนใหญ่เปิดกันแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
เปิดกันแล้วนะคะ แต่ยังไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ เนี่ย
ใช่ชิมากค่ะ
ค่ะ
ชิมากค่ะชิมากค่ะ
อื้อหือ
โอ้มีห้องด้วย
มีห้องด้วย ห้องสวยไหม
ห้องสวยเช่นอย่างนั้น
เราไปดูตรงนู้นกันดีกว่า
ค่ะ
เนอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปดูตรงโรงหนังกันดีนะ
ฮะ
โรงหนังกันดีไหม
ห้องหนัง
ตรงนี้เป็นโซนคลินิกเปิดแล้วนะคะ
ก็จะมีห้องหนังเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ได้ดูห้องหนังเหรอ
มีโรงหนังด้วย
มีห้องหนังด้วยเหรอ
ใช่ เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปซื้อป๊อปคอร์นกันดีไหมคะ
จะไปที่ทับคอเหรอ
อืม แล้วมีคูปองป๊อปคอร์น เดี๋ยวไปดูป๊อปคอร์นกันดีกว่า
แม่จะไปดูเขาเหรอ
ใช่ แม่จะไปดูป๊อปคอร์นกัน
แม่ซื้อตาพอเหรอ
ใช
แม่จะไปดูหนังเหรอ
่ ใช่ค่ะ
ฉันกลัวหนัง กลัวหนัง
ไหน อ๋อ หนังยังไม่ได้นะคะ อ๋อ ยังปิดอยู่ โรงหนังยังปิดอยู่ ต้องลงไปค่ะ โรงหนังยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าคลินิกเปิดแล้วนะคะ อืม
หนังค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้อง มาดูหนังนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณจะคุณดูหนังค่ะบา
อ๋อ
ย
อันนี้โซน Power Buy Power Buy เปิดนะคะ
สวัสดีค่ะ
Power Buy เปิด
วันนี้น้องมาไปดูหนังค่ะ บ๊ายบาย
โห ทีวีใหญ่จังเลย อันนี้โซน Power Buy นะคะ
แม่
คะ
ก็จะไปดูแม่จะไปดูหนังเหรอ
ใช่ แต่โรงหนังไม่เปิดนะลูก
แม่ผม แม่ซื้อตักคอเหรอ
อืม ป๊อปคอร์นซื้อไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะ
หืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เรื่องเรามาคุย อาตาเจ้าค่ะ บ๊ายบาย
อ๋อ จานน่ารักจังเลย เนาะ
ว้าว
ว้าว สวยไหมคะ
สวย
สวย ไปดูของเล่นโซล่ากันดีไหมคะ
ฮะ
ไปดูของเล่นโซล่ากันดีไหม
ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ
อืม
ไม่มีหนัง
หนังไม่มี
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีโรงหนัง
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะไม่มีเรื่องโรงหนัง
โรงหนังไม่มี
โรงหนังไม่มีโรงหนังไม่มีโรงหนังไม่มี
โรงหนังไม่มี
โรงหนังไม่มีโรงหนังมีอยู่
โรงหนังไม่มี
โรงหนัง หาพี่มีรถ
หืม
หาเขามีรถ
โอ้ นี่มันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาไม่เอา
โอ้ อ๋อ มันคือเครื่องปั่นกาแฟ
หลังกาแฟ
น่ารักจังเลยอ่ะ
หางกาแฟเหรอ
ใช่
หางกาแฟเหรอ
เครื่องปั่นกาแฟน่ารักจัง
กาแฟน่ารักเหรอ
อืม
กาแฟน่ารักเหรอ
กาแฟน่ารัก
อ่ะนั่นประตูอะไรอ่ะ
หืม
นั่นประตูอะไรอ่ะ
อาบน้ำ เขาอาบน้ำ
ขออาบน้ำเหรอ
โอ้ มาถึงโซนเด็กๆของโซล่าแล้ว นู่นนู่นนู่นดูซิดูซิ
เราไปตรงไหน
ฮะ โอ้ ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
ของเล่นเหรอ
อืม
ของเล่น
ของเล่น รู้สึก จังเลย
อ๋อมีโทรศัพท์ด้วย
มีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
มีกระเป๋าด้วย
อืม
ฮะ เขา เขาจะเอาออกเหรอ
ใช่
มีหน้าหมา
น่ารักไหม
เอาเขาเพื่อนเหรอ
โอ้โห สวยจังเลย มีดอกกุหลาบด้วย
รู้กันเหรอ ก็มีตอบไหม
ดอกไม้สวยเนาะ ว้าว
แม่กลัวจะหูขมเมา
หืม
แม่กลัวจะหูขมเมา
ไม่แม่ไม่ได้กลัวเจ้าหญิง เจ้าหญิงน่ารักออก
แม่กลัวจะหู
อืม
ในโรงหนังไม่มีเหรอ
ใช่
ในโรงหนังไม่มีเหรอ
ไม่มี โอ้รองเท้าสวยจัง นี่คือแผนกรองเท้านะคะ มีรองเท้าใหม่ๆสวยๆเยอะเลย อืม
เขามีนี่ลูกตาเหรอ
ใช่ อืม สวยนะ นี่คือบรรยากาศ ของชั้นสองเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ
แม่พบที่มันใช่ลูกโป่ง
ลูกโป่งเขาไม่ได้ให้เราลูก เขาเอาไว้ให้ทำให้มันสวยๆเฉย
ไม่ใช่ลูกโป่งนี่
ๆหืม
ไม่ใช่ลูกโป่ง
มันคือลูกโป่ง อืม
ไม่ใช่ลูกโป่ง
อึ๊บอืม
ผมไม่ใช่ลูกโป่ง
ไม่ใช่เหรอ
เลยค่ะ เฮ้ยลง
ได้
เย้
ลงตรงนี้ลงตรงนี้ เอ๊ะอืม เดี๋ยวหนูใส่แมสด้วยนะลูกสละ